ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปั๊มนะครับ ก็ หลังจากที่งานลิเกแสดงไม่ได้นะครับ ก็มาเจอกับ แม่ค้า ก็คือน้องเนส นะที่รับน้ำมาขายวันนี้ แต่ว่าขายไม่ได้ ก็เลย ศรรามก็เลยมาอุดหนุนนะฮะ มีพี่ไอ นี่ครับคุณพี่ไอศรรามอุดหนุนครับน้องปอย คุณฝ้ายนะครับ ก็อุดหนุนน้องเนส
พี่แบงค์แจกลูกโป่งแล้วบอกว่า ไม่แจกเหลือดีค่ะ
ช่วยกันไปนะก็
อยู่ไหนอะ
ตอนนี้ก็กำลังยุ่งอยู่
ให้น้องเขาก่อน
ศรรามก็หมดที่งานไปแล้ว เท่าไหร่นะครับที่เลี้ยง ศรราม หมดเงินไปแล้วนะครับ ที่งานอุดหนุนแม่ค้าที่มาขายที่งาน ไป 15,000 บาท
เอามานี่ให้พี่เอง
นี่ครับ
เฮ้ยขอเวลาแป๊บ
กินได้ปะได้ ได้ชาเขียว อ้าว ของผมก็มีนะ300
คุณเอย่าครับมีพี่บอยนะครับ พี่แอน คุณมนตรีตำรวจเหล็กคุณก๊อฟ
ได้ยัง แกก็ดูแล้วกันดูให้มาเมื่อวานลูกโป่ง
อะไร
ชาไทยเรากินชาไทย
อันนี้ก็เป็นคนขับรถคนใหม่นะครับ ของศรรามนะฮะ คนขับรถคนใหม่
นี่นะ
อะไรฮะ
แม่เขามีกรงยุงตัวเขาไม่พอใจแล้วก็แบบ
ศรราม อุดหนุนไม่พอนะครับ เลี้ยง เด็กปั๊มด้วย ซื้อเลี้ยงเด็กปั๊มไปแล้ว
มนต์เสกเด็กโฟล์คนะคะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ เราถ่ายกันหมดแล้วครับผมไม่ถ่ายอดใจไม่ได้จริงนี่
ไม่ใช่
ศรรามเก็บลิขสิทธิ์หรือเปล่า ไม่ง่ายนะเขาจะหยิบโทรศัพท์มาถ่าย นี่โกโก้ ชาเขียว
ไปเยาวราชไหม
ไปเที่ยวกันไป
กิน
โอ้ไม่ไปอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ ฮะเนส นี่อะไรอ่ะ
อะไร
เอ้าพี่เป๋ามาเหรอที่รถเหรอเนี่ย
ได้
ได้นี่เขาเปิดยังไม่ตามเลยอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาใส่
อันนี้คุณพี่สาวมาจากไหนอ่ะเพราะว่าถ้าเราไปออกมาก่อนไม่ใช่หรอ
ไหนดูดิ
นี่ไงหนูลงไปสอนหนูพี่
คนนี้เหรอ
พวกอะไรเงี้ยแชร์มาแล้ว
คนนี้เหรอ
พวกอะไรเงี้ยแชร์มาแล้ว หน้าต้องใส่เรามาไกลอ่ะ